ค่ะวันนี้ก็ ว่างนะคะ ไม่ใช่ว่างสิ จริงๆแล้วมันไม่ว่างหรอกแต่ว่าสะดวกก็เลยอัด Socialcam กันน้องหน้าเพชรหน่อยเมื่อกี้ออกไปข้างนอกมานะคะธุระไปข้างนอกแล้วฝากน้องน้าเพชรไว้กับคุณย่า นี่กลับมาแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องน้าเพชรเรียบร้อยแล้วน้าเพชรออกกล้องกันลูกฮะ กล้องมาค่ะมองกล้องมองกล้องแล้วเลยตอนนี้เขาก็เล่นอยู่นะคะ เอิ๊กเอิ๊กเอะเอะเอะ อันไหนแล้วจับยก จับคำเนาะ จับยก แล้ว ก็เริ่มอ้วนจำมากเลยนะคะ มองเขามองหน้าปู้อยู่ เวลาพูดอันนี้ชอบมองหน้าเวลาป๊าป๊าอุ้มอะไรอย่างเงี้ยพูดเขาชอบมองหน้า มองกล้องสิลูกนี่ อารมณ์ดีนะคะ เอ๊ะเอ๊ะ อ้วนขึ้นเยอะเลยตั้งแต่คลิปแรกที่อัด มองไม่หยุด หน้ามองเนาะปุ้มแล้วจะพูดอะไรอะปุ้มก็มองเขาเนี่ย แล้วมันก็เพลินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไม่เป็นไรก็ฝากด้วยนะคะกับ หลายคนถามหลายคนถามหลายคนคือใน Socialcam มันจะมีหลายคลิปใช่ไหมแล้วก็จะมีหลายหลายหลายคลิปที่แบบพูดถึงครีมอะไรพวกเนี้ยก็จะมีใครมีคนถามเยอะว่าขายครีมอะไรก็คือจะมีคนใหม่ๆมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็ฝากเข้าไปดูด้วยละกันนะที่ www.whiteperfectskin.com นะคะ ใครที่ฟังเว็บไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเข้าไปดูใน Instagram อย่างถ้าเล่น Socialcam ยังไงก็ต้องเล่น Instagram อยู่แล้วล่ะก็เข้าไปที่ Instagram ปู้ก็ได้นะ Instagram อยู่ที่ชื่อของ Socialcam นี่แหละ ตามไปกันได้แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรแล้ว นะเพชร เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ๋อแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะ เวลาลูกค้านะคะ แจ้งโอนสั่งซื้ออย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าสั่งซื้อได้ที่ปู้กับพี่ออยใช่ไหมคะสองคน ถ้าได้สั่งที่พี่ออยแล้วก็แจ้งโอนกับพี่ออยนะคะ ส่วนใครที่สั่งกับของกับปู้ก็แจ้งโอนกับปู้อย่าแจ้งโอนสองคนนะคะ เรื่องนี้ขอฝากไว้ด้วยเนาะ
ปูฝากเรื่องตัดราคาด้วย
อะไรนะ
เรื่องตัดราคาด้วย
แล้วก็ตัวแทนนะทุกคนนะคะ อย่าขายตัดราคากันเนาะเพราะว่าถ้าเราขายตัดราคากันอย่างเงี้ยมันจะเกิดปัญหาตอนหลังนะคะ ซึ่งแบบมันจะ ปัญหาพอเกิดขึ้นมาแล้วมันจะแก้ยาก เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมตัดราคากันไม่ได้ลดราคาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ลองคิดดูว่าเรามีราคามาตรฐานของเราอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไปขายตัดราคา แล้วที่ขายตัดราคาคนอื่นอย่างเงี้ย โอเค ช่วงแรกคุณอาจจะได้ลูกค้าเยอะ แต่ว่าช่วงต่อๆไปอย่างเงี้ย ถ้าฝั่งปู้อะยังไม่มีการปรับราคาลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือราคามาตรฐานอยู่อย่างเงี้ย วันหนึ่งเกิดคุณจะขายราคามาตรฐานปุ๊บเนี่ย คุณจะไม่สามารถที่จะขายได้ คุณก็ต้องขายราคาที่คุณเคยลดไว้อะไรอย่างเงี้ย เพราะลูกค้าก็ต้องแบบถามว่า ทำไมแต่ก่อนลดได้หรืออะไรอย่างเงี้ย จะเกิดปัญหาตามมานะคะ เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าถ้าจะลดราคาหรืออะไรอย่างงี้ เราเป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าขอบคุณลูกค้าอะไรอย่างงี้ดีกว่า หรือว่าจะแถมของสัมมนาคุณอะไรอย่างงี้ต่างๆไปก็ได้เนาะ ฝากด้วยนะคะ ณเพชรก็ฝากไปด้วยนะคะ ณเพชรน่ารักไหม
โปรนักเพชรยังมีอยู่นะ
แล้วก็สำหรับตัวแทน มีเขาเรียกอะไร เสียงสวรรค์ เสียงสวรรค์สั่งให้พูดเกี่ยวกับโปรนะคะ โปรณเพชร โปรณเพชรนะ ก็สำหรับโปรนี้ก็คือเปิดบิน
หลังไม่ดีกว่า
เปิดบิน หลังไมค์สอบถามได้นะคะ ตัวแทนทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะ ตัวแทนหลักของปูยังไงก็ติดต่อสอบถามได้ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ ณเพชรบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายหน่อยลูก เอ๊ะเนี่ยเอ๊ะเนี่ยเอ๊ะเนี่ย นี่ ณเพชรเกิดมาพร้อม WPS เลยนะคะ เรียกได้ว่าไม่ใช่เกิดพร้อมกัน เรียกว่าจุติพร้อมกันเลยดีกว่า จุติ เห็นภาพมากกว่า ไปก่อนละค่ะวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย